อลังการงานสร้าง เยอะแยะมากมายครับ แห้งๆกรอบๆเลย ลอกแกบลอกแกบเลย
ราคาส่ง520
ราคาส่ง520ต้องสั่งเท่าไหร่ สั่งโลเดียวก็520เลย
จ้ะ ส่งฟร
ส่งีฟรีให้ด้วย500ซาวนะครับ เดี๋ยวพี่บอกโลเดียวก็ส่งได้นะครับ
โลเดียวก็ส่ง
ถ้าปลีก1 กิโลส่ง550ค่ะ
ปลีก1กิโล550
ค่ะ10 กิโลขึ้นไปส่ง540ค่ะ
ต้องสั่ง10กิโลถึงจะเป็นราคาส่ง
ใช่ ใช่
ปลาวงนี่คือปลาอะไรเอ่ย
อันนี้คือปลาตุ๊กกาค่ะเป็นสายพันธุ์ของปลากระเบนแต่ว่าจะเล็กกว่าปลากระเบนค่ะ
ปลาตุ๊กกา
ชั้นหนึ่งตัวจะทำได้นี่ค่ะ2 วง
2วง
ค่ะ
ทำกันสดๆเลยตอนเช้านะครับ ทำเป็นวงกลมนะครับ <laughs> เยอะกว่านี้ไม่มีแล้วครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตา โอ้สุดยอดเต็มไปหมดเลย ปลาวงครับ เยอะที่สุดแล้วครับตั้งแต่เคยเจอมา เพื่อนๆเลย คุณนะ ใช้รถมาเข็นเอาครับ <laughs> แห้งๆกรอบๆเลย ลอกแกบลอกแกบเลย โอ้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้คือ
มีคนจองแล้ว
ยังไม่แห้งดีต้องตากอีกหน่อย
สุดยอดไปเลย ครับ นี่ครับ เก็บกันแบบแห้งๆนี่เลยนะครับ
อืม
เอาไปส่งตามท้องตลาดนะครับ
จ้ะ
ปลีกส่ง จัดไปเลย
จ้ะ
เต็มอากลากเลยครับ <laughs> มาดูราคาครับอันนี้ราคาส่งเท่าไหร่ครับพี่
ราคาส่ง520
ราคาส่ง520ต้องสั่งเท่าไหร่
ต้องสั่งไม่ได้จำกัด
สั่งไม่ได้จำกัด สั่งโลเดียวก็520เลย
จ้ะ
เอา
ค่ะ
<laughs> ส่งฟรีหรือเสียตังค์ครับ
ส่งฟร
ส่งฟรีให้ด้วย500ซาวนะครับ
ี
สั่งไปเลยครับ10โลขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ ใช่ไหม สุดยอดเลยครับ
อันนี้จะเป็นวงใหญ่
ราคาปลีกก็520แล้วครับ
ราคาปลีกก็แพงกว่าอีกนิดนึง
แพงกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่บอกโลเดียวก็ส่งได้นะครับ
โลเดียวก็ส่ง
<laughs> เนี่ยเช้าๆอย่างนี้เลยครับ <laughs> เยอะกว่านี้ไม่มีแล้วครับ มากมายเต็มไปหมดเลย จัดกันไปเลยครับ ปลาวงครับพี่น้อง เต็มไปหมดเลยโอ้โห พามาถึงแหล่งเลยครับ ทำเองขายเอง ส่งกันไปเลยทุกที่ทั่วไทยครับ ปลาตัวงามๆเลยครับ พาเจนุชมาซื้อปลาวงครับ
อืม
ปลาเต็มไปหมดเลย
จากสดๆใหม่ๆใช่
สดๆเลยเนาะ เพื่อนเลย สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแหลมเพชรบุรีเหมือนเดิมนะครับ ผ่านมาครับเจอปลาวงเยอะแยะมากมายเลยครับตากกันสดๆนะตอนเช้า นี่ครับ กะจะมาซื้อครับติดไม้ติดมือหน่อย เห็นพี่เขาว่ามีส่งด้วยนะครับ ทั่วประเทศเลย ราคาส่งราคาปลีกยังไงไปดูนะฮะ จัดให้เลยครับวันนี้ นี่ครับทำกันสดๆเลยตอนเช้านะครับ ทำเป็นวงกลมนะครับ มันเป็นปลาตัวเดียวหรือปลาหลายตัวครับ
อันนี้ปลาตัวเดียวได้สองซี่กับสอง
ปลาตัวเดียวได้2 ชิ้นเหรอ
ใช่ ตัวเดียวได้สองชิ้นปีกอ่ะ
โอ
มันเป็น้ปีก
ปลาหนึ่งตัวได้สองวงนะครับ
เป็นปีก ใช่
แล้วก็ม้วนแบบนี้เลย ง่ายๆโอ้ เอาไปทำเองที่บ้านทำไม่ได้นะนี่ ทำยากครับมารู้จักพี่เจ้าของเขาครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพิมพ์ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ พี่พิมพ์นะครับอยู่ที่บ้านแหลมเพชรบุรีนะครับ ปลาวงนี่คือปลาอะไรเอ่ย
อันนี้คือปลาตุ๊กกาค่ะ เป็นสายพันธุ์ของปลากระเบน แต่ว่าจะเล็กกว่าปลากระเบนค่ะ
ปลาตุ๊กกา
ใช่ค่ะปลาตุ๊กกา
สายพันธุ์เหมือนปลากระเบน
ใช่ค่ะ เป็นปลากระเบนนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เล็กกว่าค่ะ
อ๋อเหรอก็เห็นเมื่อกี้คุณป้าบอกว่าหนึ่งตัวจะทำได้2 วงใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งตัวจะทำได้นี่ค่ะสองวง
2 วง
ค่ะ
อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วงเล็กวงใหญ่วงน้อยนะครับ น่าสนใจครับ แล้วก็ ทำการแล่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาตาก
เอามาตากแช่น้ำเกลือแล้วก็เอามาตากขึ้นแผงค่ะ
อ๋อคือขั้นตอนการทำนะครับ ไปดูนะฮะ นี่ครับคุณป้าเขาก็ กำลังตากเลยครับตอนเช้าอย่างนี้นะครับ นี่ ยกขึ้นมานะครับ ม้วน ปึ๊บนะครับ พอตากไปก็เหลือบางๆเท่านั้นใช่ไหม
ใช่
นิดเดียวนะครับไปทอดกรอบครับ เอามือกดครับ เรียบร้อยเลย ไปดูทางนู้นครับ แบบที่ตากสำเร็จแล้วไม่มีใช่ไหมครับวันนี้หม
ใช่ไม่มีค่ะ เพราะว่าที่นี่ทำส่งวันต่อวันค่ะ จะไม่ได้ค้างสต็อกเอาไว้อะ
ดวันต่อวันเลย
ใช่ค่ะวันต่อวัน
ป๊าดขายดีเนาะตากเสร็จปุ๊บก็จะแห้งอย่างนี้เลยใช่ไหมก็จะแห้งคา
ใช่ค่ะมันก็จะแห้งเป็นวงแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าอย่างนี้ถ้ายังไม่แห้งก็จะเป็นสีขาวแต่ถ้าว่าแห้งแล้วก็จะออกสีเหลืองๆอะค่ะ
เหลืองๆใช่ไหมที่เห็นทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะที่เห็นตามท้องใช่ค่ะ
ตามท้องตลาดเนาะ ปกติพี่ทำส่งไหมครับ
ทำส่งอยู่ค่ะส่งจะส่งตลาดใหญ่เป็นแม่ค้าค่ะ
ปลีกราคาเท่าไหร่ครับวงหนึ่ง
ถ้าปลีก1 กิโลส่ง550ค่ะ
ปลีก1 กิโล550
ค่ะ10 กิโลขึ้นไปส่ง540ค่ะ
ต้องสั่ง10 กิโลถึงจะเป็นราคาส่งเป็นเท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ 540ค่ะ
อ๋อลดให้10 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ย ทำสดใหม่วันต่อวันนะครับ นี่ฮะ ริมทาง อย่างนี้เลยใช่ไหมบ้านแหลม เพชรบุรีนะครับ
ใช่
เดี๋ยวปักหมุด location ให้เบอร์โทรพี่เขาเดี๋ยวอยู่ใน map นั่นแหละนะครับโอ้สวยๆเลย
ฝากติดตามทางเพจ Facebook ปลาวงเพชรบุรีนะคะแล้วก็เบอร์ติดต่อ 0627965790 นะคะ
ตามนั้นเลยครับ เพื่อนๆอยากจะโทรมาสั่งก็ตามนี้เลย ชัดเจนเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ครับ แวะซื้อสักหน่อยนึงครับแต่พี่เขาบอกว่าหมดนะครับวันต่อวันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็8 โมงเช้าด้วยนะครับปลาก็ยังไม่แห้งนะครับซื้อไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าแวะมาใหม่นะครับท่านเพื่อนสนใจก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ